เดี๋ยวเราจะไปถ่ายตรงสุดปลายแหลมพรหมเทพก่อนเพราะว่าเดี๋ยวแสงมันจะไม่ทันแล้วก็คือตรงนู่น ตรงแบบปลายเลยก็จะมีทีมงานอ่ะเข้าไปยืนรอ standby ละที่เห็นไกลๆ อย่างที่ทุกคนได้ดูในคลิปเบื้องหลังที่พูดถึงคิวหนึ่งจริงๆมันมีอีกหนึ่งฉากก็คืออยู่ในฉากจบฉากนี้ถือว่าเป็นฉากที่แบบ หินที่สุดเลยอะมันจะต้องแบบเออเปิดเผยความรู้สึกต่อกันและกันและสิ่งที่ยากคือเรื่องดินฟ้าอากาศเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องของฝนตกไม่ตกแล้วเราก็ปรับบทเพื่อจะถ่ายใน indoor ละแต่ฉากนี้ไม่ได้เพราะฉากนี้มันถูกระบุไว้ในบทเลยว่าสองคนต้องวิ่งไปเจอพระอาทิตย์ตกดิน
พี่พี่มองไปข้างหน้าก่อน
ซึ่งในขณะนั้นนะเป็นเวลาประมาณสี่โมงครึ่ง ทุกคนต้องใช้เวลาเดินประมาณครึ่งชั่วโมงเพื่อลงไปถ่ายปลายแหลมพรหมเทพข้างล่าง ก็เดินลงไปข้างล่างเดินเดินเดินไปเสร็จปุ๊บก็ในระหว่างนั้นก็แบบยังไม่มีพระอาทิตย์ขึ้น
มึงอยากเป็นแบบไหนเป็นได้หมดเลยไม่มีอะไรสำคัญสำหรับกู
ไปไหนวะ
อุ้ย ขับเครื่องปั่นลงมา ไม่น่ารอดนะ ขับรถปั่นลงมา
สิ่งที่ได้ยินคือ
เรือปั่น
ต้องต้องต้องเซอร์ไพรส์แล้วพอมันเป็นความรู้สึกเซอร์ไพรส์มากก็เลยเราแบบรู้สึกดีมากเลยแล้วไม่ทันใดนั้นโอ้เอ๋ก็พุ่งเข้าก่อนเลย พี่จิมมี่รอพระอาทิตย์นะจนสุดท้ายพอเราถึงจุดที่เราบอกเอาไว้ว่าเราอยากจะให้เต๋โอเอ๋วแบบยืนสารภาพการเป็นแฟนกันตรงนี้แล้วพระอาทิตย์ขึ้นอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยปรากฏว่าพอห้าสี่สามสอง action ปุ๊บอะเมฆเปิดพระอาทิตย์ออกพอดี สวยมาก
อันนี้อะไร
ขนลุกแล้วขนลุกแล้ว
คนลุกแล้วคนลุกแล้ว
ขนลุกแล้ว
สุดท้ายได้ พระอาทิตย์จริงๆ หลังจากที่มาภูเก็ตเราไม่เคยเห็นเลยแต่ว่าขอให้วันนี้มีสุดท้าย มันมาแล้ว
ไม่อยู่ครับ แต่อาจจะกำลังอยู่พี่